แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง Type แปดสิบห้า สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่ใช้หัวข้อและเริ่มต้นโดยไม่ใช้คำว่า Welcome รถถัง Type แปดสิบห้า หรือที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า Type แปดสิบห้า เอ็ม บี ที เป็นหนึ่งในรถถังหลักของจีนที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง Type ห้าสิบเก้า และ Type หกสิบเก้า ที่ล้าสมัยลงตามยุคสมัย Type แปดสิบห้า ถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญจากรถถังรุ่นก่อน ด้วยการเสริมกรอบปรับปรุงระบบควบคุมการยิงและเลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยมากขึ้นในยุคนั้น โครงสร้างภายนอกของ Type แปดสิบห้า ยังคงคล้ายคลึงกับรถถังรุ่นก่อนในสายการผลิตของจีน แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนคือการออกแบบห้องคนขับและระบบป้อมปืนที่มีความล้ำหน้าขึ้น ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ในรุ่นเริ่มต้นซึ่งต่อมามีการปรับเป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติในรุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันสารเคมี นิวเคลียร์และชีวภาพแบบครบวงจร Type แปดสิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งช่วยให้สามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีพิสัยทำการราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การออกแบบช่วงล่างแบบ torsion bar ทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมการยิงที่มีความแม่นยำสูงกว่า Type หกสิบเก้า อย่างเห็นได้ชัด รถถัง Type แปดสิบห้า ได้รับการผลิตจำนวนมากและมีหลากหลายรุ่นย่อย เช่น Type แปดสิบห้า ไอ Type แปดสิบห้า ไอ ไอ และ Type แปดสิบห้า ไอ ไอ เอ็ม ซึ่งรุ่น ไอ ไอ เอ็ม ถือว่าเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีการเสริมกรอบปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการส่งออกไปยังหลายประเทศ โดยเฉพาะปากีสถานที่นำ Type แปดสิบห้า ไอ ไอ เอ็ม ไปปรับปรุงเป็นอัลคาลิดซึ่งเป็นรถถังหลักของกองทัพปากีสถานในปัจจุบัน แม้ว่าในปัจจุบัน Type แปดสิบห้า อาจไม่ได้ล้ำหน้ากว่ารถถังยุคใหม่อย่าง Type เก้าสิบเก้า หรือ Type เก้าสิบหก แต่ในช่วงเวลาที่มันถูกพัฒนา Type แปดสิบห้า ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมอาวุธจีน และเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การพัฒนาถังรุ่นต่อไป ความสามารถในการผสมผสานเทคโนโลยีจากตะวันตกและรัสเซีย ทำให้จีนสามารถพัฒนาถังที่เหมาะกับแนวรบของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ติดตามเรื่องราวของรถถังและยานเกราะต่างๆได้ในตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา